ผมต้องการให้สวิตช์ปิดเปิดได้อิสระไม่ต้องรอเปิดไฟหรี่เวลาเปิดไฟหรี่ต้องการให้ drop แสงประมาณ 30 หรือ 50% ผมสามารถทำเองได้ไหมครับซื้ออุปกรณ์กับทางร้านได้ไหมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงนะอันนี้นะ รูปนี้ นี่ เห็นสีขาวไหมก็คือไฟ main ที่มันมาจากรูปเมื่อกี้ตอนเนี้ยไฟ main อ่ะมันรออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยไฟ main มันรออยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนสีแดงเส้นนี้ คือ output ที่มันจะออกไปที่โคมไฟด้านนอกเลยคือเส้นนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสายมา พอตัดสายเสร็จเราทำไงที่กล่องของผมสายสีเหลืองต่อนี่ใช่ไหมสายสีน้ำเงินต่อเข้าเส้นเก่าสายสีดำเอาไปลงกาวสายสีส้มเอาไปต่อไฟหรี่ ก่อนไปทำกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับเห็นผมช่องทางไหนขอความกรุณานะครับกดติดตามให้ผมนิดนึงนะเปอร์เซ็นต์การกดติดตามสำหรับคนที่ดูคลิปในช่องผมอ่ะคนกดติดตามมีนิดเดียวเองนะครับท่านที่นั่งดูเป็นท่านที่แบบไม่ได้กดติดตามทั้งนั้นเลยนะครับรบกวนนะครับขอครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะกดติดตามไหมครับสักวันคลิปผมมันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนครับไปรับชมกันต่อได้เลยครับสวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับคลิปที่แล้วที่ผมมารีวิวไอ้กล่องไอ้เนี่ยกล่องดอกไฟ daylight กล่องดอกไฟ daylight นี่นะ พอวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูที่น้องเขาถามผมมานะครับว่าถามว่าอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อกล่องเนี้ยกับรถน้องเขาอ่ะอันนี้รถน้องเขามีสวิตช์เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการใส่สวิตช์นะครับว่าตรงสวิตช์เขาจะตัดต่อยังไงอ่ะมาเรามาดูกันก่อนว่าผมคุยอะไรกับน้องเขาไว้บ้างน้องเขาชื่อนี้นะนี่วาเดอร์ลีอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยนะ อันเนี้ยนะ เขาถามผมว่าขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับนะนี่อันนี้มันเป็นข้อความมาโต้ผมละ รถผมมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วพร้อมสวิตช์นะครับ แต่ผมไปซื้อไฟ daylight มาจะติดตั้งยังไงต้องรื้อสายเก่าเดิน สายใหม่ไหม ต้องเพิ่มกล่องดรอปไฟเวลาเปิดไฟหรี่ไหมขอเบอร์ติดต่อหน่อยผมทิ้งแล้วถามแล้วเขาก็อันเนี้ยแล้วเราก็คุยกันนะครับน่าจะคุยกันไปแล้วมั้ง นะน่าจะโทรเบอร์หรืออะไรสักอย่างนะผมน่าจะพิมพ์เบอร์ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเลยบอกให้น้องเขาว่าถ่ายสวิตช์ให้ดูหน่อย นะครับว่าดูหน่อยสามารถต่อเองได้หรือเปล่าหรือรีเลย์รถหรืออะไรเนี่ย พี่อยากให้มันติดตอนไหนเนี่ยผมถามว่าพี่อยากให้มันติดตอนไหน นี่ครับมาวันรุ่งขึ้นก็มาเนี่ยเขาถ่ายสวิตช์ไฟตัดหมอกให้ผมดูสวิตช์เนี่ยมันเป็นสวิตช์แบบกดถ้าสวิตช์แบบกดแบบเนี้ยแสดงว่าติดเพิ่มมา นี่แล้วเขาก็ถ่ายปลั๊กมานะครับปลั๊กมาแล้วก็รีเลย์อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อันเนี้ยไอรูปเนี้ยมันเป็นทางออก ของไฟนะครับอันนี้ผมไม่รู้ปลั๊กอะไรชื่อไฟอันเนี้ยไม่เป็นไร ผมต้องการให้สวิตช์ปิดเปิดได้อิสระไม่ต้องรอเปิดไฟหรี่เวลาเปิดไฟหรี่ต้องการให้ drop แสงประมาณ 30 หรือ 50% ผมสามารถทำเองได้ไหมครับซื้ออุปกรณ์กับทางร้านได้ไหมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงนะอันนี้นะ โอเคนะที่สำคัญเลยก็คือแค่รูปนี้รูปเดียวนี่รูปนี้ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะอธิบายนี้ให้ฟังมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาเรามาเปิดห้องเรียนกันเราไม่ได้เปิดห้องเรียนกันนานแล้วมาเรามาดูนี่ครับนี่รูปนี้ อันนี้คือรูปที่สำคัญที่สุดนะครับที่มันมีผลทั้งหมด เราจะใช้คำว่าอะไรอ่ะรูปนี้รูปเนี้ยค่อนข้างสำคัญก็คืออย่างนี้ถ้าเราดูด้วยตาแล้วอ่ะ สีดำเส้นนี้คือสายกาว นะสายดำเส้นนี้คือสายกาวสายสีเหลืองเส้นนี้คือ output OP นะครับส่วนสายสีเขียวเส้นนี้คือ input IP นะครับนี่ IP input ตอนนี้ สายสีเขียวเนี่ยมันได้ไฟจากไฟหรี่พอเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บไฟมันจะมาที่เส้นสีเขียวเส้นนี้ เสร็จแล้วพอเรากดสวิตช์ปุ๊บไฟมันจะออกไปที่เส้นสีเหลืองเส้นนี้ นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องย้ายไอ้สายสีเขียวเส้นนี้ จากไฟหรี่เนี่ยให้มันเป็น ไฟบิดกุญแจซะก่อน วิธีหาไฟก็เอาไขควงเช็คไฟนะครับทิ่มตามเนี่ยหาสายไฟเส้นที่เราบิดกุญแจแล้วมีไฟนะครับแต่วิธีหนึ่งที่ง่ายก็คือเข้าฟิวส์ tap เราเอาไป tap กับไอ้สายที่จุดบุหรี่ก็ได้ ให้เราไปหาฟิวส์ tap อันหนึ่งฟิวส์ tap น่าจะหน้าตาประมาณอย่างนี้น่าจะเป็นฟิวส์แบบนี้มันน่าจะเป็นหัวแบบเนี้ย ไมโครหนึ่งมั้งเนี่ยเขาเรียกน่าจะเรียกว่าไมโครหนึ่งเนี่ยหัวแบบเนี้ย แล้วฟิวส์ tap เนี้ยไปเข้าที่จุดบุหรี่นะครับแล้วต่อ tap เส้นเนี้ย ไอต่อ tap ปลายเส้นเนี้ยนะเอามาเข้ากับสีเขียวอันนี้ นี่เอามาเข้ากับสีเขียวอันนี้ข้างในสีเขียวเนี่ยที่เห็นเป็น2เส้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสายไฟมา1เส้นนะสายไฟมา1เส้นแล้วมันก็จะย้ำตรงนี้แล้วมันจะแยกมาเป็น2เส้นเหมือนอันนี้เลยเนี่ยที่มันมี2เส้นนี้เพราะว่า1เส้นวิ่งเข้าไปแล้วก็กดแล้วมันจะออกไปที่สีเหลืองส่วนอีก1เส้นมันจะไปทำให้ไอตัวไฟข้างในอ่ะติดส่วนไอสีดำเส้นเนี้ย เป็นสายไฟเส้นที่ ทำให้ไฟติดเหมือนกันโดยการลงกาวถ้าเราไม่ลงกาวสายสีดำเส้นนี้ ไอไฟที่สวิตช์ก็จะไม่ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เราได้แล้ววิธีการต่อนะครับ ส่วนไอฟิวส์ tap เนี่ยจะไปเข้าตรงไหนที่จุดบุหรี่ตรงไหนเดี๋ยวผมหา คลิปที่ผมต่อฟิวส์ tap ต่อกล้องกับ Honda Jazz GK นะครับเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนผมจำไม่ได้ว่าฟิวส์มันอยู่ตรงไหนไม่งั้นดูเปิดฝาด้านข้างตรงใต้พวงมาลัยเปิดฝาขึ้นมา หงายออกมาดูมันจะมีเขียนนะครับว่าฟิวส์ตัวไหนเป็นอะไรถ้าไม่มีก็จะอยู่ข้างขาด้านล่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำนานนะครับต่อมาเรามาดูที่กล่องผมใบนี้ กล่องผมใบนี้เราจะต่อยังไงอ่ะมาเรามาดู ชึบ ปลั๊ก นะครับ มีสายสีดำ1เส้นนะ เป็นกาว แล้วก็ สายสีเหลือง1เส้นนะครับที่ผมบอกว่าเป็น output แล้วก็มี สายสีเขียว2เส้นนะครับเป็น input ที่สวิตช์เมื่อกี้นะครับที่มันมีเหลือง มีเขียว แล้วก็มีดำ สีเขียวเนี่ย เส้นนี้ ตามในรูปนะครับสีเขียวตรงเนี้ยมันคือเส้นที่วิ่งไปที่สวิตช์มันเป็นไฟหรี่ให้เราตัดแถวๆตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัดแถวๆตรงนี้แล้วก็เอาไอ้ฟิวส์แท็บที่ผมบอกอะมาต่อทางนี้ อันนี้เราก็เอาเทป พันไว้นะครับทีนี้ เรามาดูที่ทางออกกันตรงสวิตช์เนี่ยสีเหลืองเนี่ยก็คือมันได้ไฟจากสีเขียวตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟบิดกุญแจละไฟสตาร์ทละก็คือไอตัวไฟหรี่เนี่ย วิ่งเข้าสีเขียวนะครับแล้วก็ไปที่สวิตช์พอเรากดสวิตช์ปุ๊บไฟมันจะออกที่สีเหลืองมันจะมาอยู่ตรงนี้ รูปนี้ นี่ เห็นสีขาวไหม สีขาวเส้นนี้ มันมาจากไฟอันนี้ ก็คือไฟ main ที่มันมาจากรูปเมื่อกี้ไอ้รูปเมื่อกี้ที่มีสีเขียวกับสีขาวใช่ไหมขาวมันวิ่งมาจากปลั๊กแล้วก็มาเข้าตรงนี้แล้วก็มาออกตรงนี้ นะครับตอนเนี้ยไฟ main อ่ะมันลอยอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยไฟ main มันลอยอยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนสีแดงเส้นนี้ คือ output ที่มันจะออกไปที่โคมไฟด้านนอกเลยคือเส้นนี้เราจะต้องมาตัดต่อเส้นสีแดงเส้นนี้ส่วนไอ้อันเนี้ย คือเหลือง ที่มาจากสวิตช์ นะครับอันนี้คือเหลืองที่มาจากสวิตช์ นะตอนนี้ในรูปมันบางอยู่มันมองไม่เห็นแต่มันเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตรงรีเลย์รูปเนี้ยเนี่ยรูปเนี้ยไอรีเลย์ตัวเนี้ยเนี่ย มาตัดสายสีแดงที่มันออกไปข้างนอกสายสีแดงเส้นนี้มันจะไปเสียบตรงขาข้างขาคันเร่งมันจะเป็นปลั๊ก นะครับที่จะออกไปข้างนอกเราจะตัดต่อตรงนี้เลย ตัดต่อแถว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 เส้นนี้แหละเอามาเรามาดูวิธีการตัดต่อกันที่สวิตช์อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ อันนี้มันจะมาที่รีเลย์ อันนี้คือรีเลย์ตัวเมื่อกี้ นะดูตามรูปเลยนะอันนี้ สายสีขาว เป็นสายไฟบวก นะครับข้างบน สายสีดำ กาวนะครับ อันนี้ ในรูปที่เรามองไม่เห็นมันจะเป็นสายสีเหลือง ที่มันมาจากเอาพุตเส้นนี้แหละนี่มันจะมาจากเส้นนี้ จะได้ไม่งงอย่างนี้ผมว่านี้ ออกผมอ้อมให้อย่างนี้เลยโอเคนี่มาจากนี้ ส่วนข้างล่างเป็นสีแดง นะครับเส้นนี้แหละที่เราต้องการ เส้นนี้มันจะออกไปที่ไฟรถ fog lamp นะครับสายเส้นนี้มันจะวิ่งมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสาย เส้นนี้ มา พอตัดสายเสร็จเราทำไง ที่กล่องของผม อันนี้คือกล่องผม ผมเขียนว่ากล่องดรอปนะครับสายสีเหลืองเอาไปต่อขาออก ก็คือฝั่งที่มันออกมานี้นะสายสีเหลืองต่อนี่ใช่ไหม สายสีน้ำเงินนะครับต่อเข้าเส้นเก่า นะ สายสีดำ สายสีดำมันใช้ใส่สีดำแทนไม่ได้เพราะมันเป็นสีดำนะ ผมใช้สีขาวแทนนะเอาไปลงกาว เราจะไปลงตัวถังหรือเราจะเอามารวมกับอันนี้ก็ได้เส้นเดียวกันนะครับถ้ามันอยู่ด้วยกันก็ฝากกันเข้าไปเลย เส้นสุดท้าย เป็นสายสีส้ม เอาไปต่อไฟหรี่ ถามไฟหรี่หาจากตรงไหนก็อีตรงเมื่อกี้แหละอีตรงสวิตช์อ่ะแล้วที่มีสีเขียวที่ผมบอกว่าให้ตัดมันออกอ่ะ ตัดสีเขียวออกปลายข้างหนึ่งที่มันเป็นสวิตช์อ่ะเอาไปต่อกับ ไอ้กล่องไปต่อกับกล่องฟิวส์ที่ว่า ฟิวส์ที่จุดบุหรี่ถูกไหมปลายข้างหนึ่งที่เหลือลากสายมาเข้ากล่องนี้นะครับอย่าไปตัดกุดตัดให้มันเหลือหน่อยแล้วไม่ต้องหาเนาะเท่านี้ไฟที่ทำเป็น daylight นะครับก็จะ หรี่ได้แล้วแล้วพอมันกดหรี่ปุ๊บมันจะหรี่ทั้งคู่เลยพอเปิดหรี่มันจะหรี่ทั้งคู่นะครับกล่องเดี๋ยวผมลงให้ว่าผมขายเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ตั้งราคาเพราะว่าผมถ่ายคลิปวันเดียวกันนะครับผมยังไม่รู้ว่าผมจะขายเท่าไหร่แต่ขอผมไปดูราคาก่อนสนใจทักแชทได้นะครับติดปัญหาตรงไหนทักมาถามได้ส่งข้อความทิ้งไว้ให้ก็ได้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้แบบนี้ นะครับเอาเป็นคันๆเลยแล้วก็เผื่อมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะสำหรับคันนี้เรียบร้อยประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เราอยู่กับเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ เราจะมาใส่กล่องออโต้กระจกไฟฟ้าไม่ใช่ <laughs> เราจะมาเดินกล้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคันนี้เดินกล้องแบบต่อฟิวแท็บใส่สาย24ชั่วโมงเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูนะครับว่าเดินตรงไหน คันนี้นะครับพี่เขาใส่กล้องมาแล้วความโชคดีก็คือเราไม่ต้องเดินสายเพราะสายมันเสียบกันได้นะครับ เราคุยกับลูกค้าแล้วคือสายเก่ามันใช้ได้ผมก็จะไม่เดินใหม่ผมก็จะบอกลูกค้าว่าผมไม่เดินใหม่นะแต่ถ้ากล้องมันมีปัญหาเมื่อไหร่ สายมันขาดหรืออะไรก็แล้วแต่กล้องหลังไม่ติดมาหาผมได้เลยผมจะติดให้ฟรี ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่นะตอนนี้กล้องมันติดอยู่เรายังไม่ได้ on กุญแจเห็นไหมครับตอนนี้กล้องมันยังติดอยู่นะครับเป็นปกตินะครับสำหรับการติดกล้อง24อ่ะพอติดกล้อง24ปุ๊บกุญแจเราไม่ได้ไขนะ แต่เราเสียบปลั๊กไปทีแรกกล้องมันก็จะติดอ่ะเดี๋ยวผมจะ on กุญแจให้ดูนะอ่ะผมดับกุญแจนะ ดับกุญแจกล้องก็จะดับ เห็นไหมครับ ปิดการทำงาน โอเค